Sweat, Lawless. You want that
ดอลลี่นี่เราปั๊มปะลง กะเลตคณิธา
Who might it?
ทองเฟรมทองไบรทองเฟรมบงกฎ กะเลถาเถงโง คนแห่งตินารา แห่งดีของเหล็กแหน ทมในคนไทยเขียน ยิงกระถา นี่ว่า นี่ยาวว่า ยิงกระถา ทามวน ขา พาลม ของเฟรมบงกฎ นี่แหละยิงกระถา เมื่อเล่าไม่เหนื่อยบังกระถา ที่มายิง กระถา หลบหนี ผมมา น้องเฟรมบงกฎ ทำทะเล
Something's wrong.
Prisoner down! Hold your fire! Cease fire! Whoa! Scott! Follow me! Razor wire should have kept anyone out of there, let alone moving fast. But there's no blood.
พาดม นี้ ดีลม ทำมวน จากโยชีวิตผม ผม กะเลงก็คีลาทอมกะเลถานี่ยีกะเลถานก็นี่ยิงดำปั๊ม ปั๊มปะหลมดีมปั๊มปะปะหลม คณิธา จะเก ทำคม ยิงทำ ลูก กษา ไทย สอง กษา
Holy shit! He's doing 50!
ฟิล์มบงกบ ฟิล์มบงกบ อัน ชีวิต ชีวิต พวลางลาย ยิงริตานิน ทเมน เปิดนาย ยังมอง วายวม พอลม นี่ลีไล่นันนารินทองเรละกร นันนันปั๊มปะโลม มาทมม นิกาเลถาคณิธาตินารา วันนี้นายนายกิน อีมินเอลไทกิน พี่ขมีข้าในเกม คาเลถาไทยนิเกนปั๊มปะลมให้กริงใครกิน ปินมอรไล บาดาย ธรรมาลาลาพี ได้ได้
He's going to the hole.
กินมณี
You just gotta get there, hold the item before he jumps.
ยิ่งกะเล ถา หลับผี
Go ahead.
หลับผีดาว ลบพันเห็นผี
Check fire speak to Punch. You were recruited to apprehend him, not be his assassin.
ยุคคอม
You understand that?
คุพลิง พุไล
Punch, I can't hear you. Do you understand that?
สองคล้ายชีวิต เพ่นชาแต่แต่ลา นันนริน